คือนายกเองวันนี้นะคะดิฉันบอกว่าไปแซะคุณชัชชาติ ไปบอกว่าเนี่ยนโยบายต้องสองร้อยกว่าต้องสองร้อยกว่าข้อเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยก็ใหญ่กว่านายกแล้วไปแซะเขาทำไมคะเขาเป็นผู้ว่า เออถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรมาคุณดูว่าเวอร์นะคะคุณก็จับตาดู คนอย่างคุณชัชชาติเนี่ย ไม่ชัวร์เขาไม่เอาออกมาเสนอแล้วค่ะ เขาเรียนถึงขนาดที่เป็นครูบาอาจารย์แล้ว เป็นคนที่ตอบปัญหาสื่อ หรือตอบคำถามสื่อโดยที่ไม่ต้องมีล่ามอ่ะ แล้วตอบถูกต้องด้วย มันเกิดอะไรขึ้นอิจฉาเขาเหรอหรือคุณรู้สึกเสียหน้า ในขณะที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็จัดงานอะไรก็ไม่รู้นะคะให้คนเข้าไปนั่งฟังถามมาตอบไปถามวัวตอบควาย ถามไปถามมามีแต่ทหารอากาศเต็มเลยใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ มีมีคนฟังคุณไหม ถ้าพูดรู้เรื่องพูดภาษาคนรู้เรื่องไม่ต้องไปจัดงานค่ะ ไปพูดที่ไหนก็มีคนแห่ไปฟัง นี่พูดไม่รู้เรื่อง พูดไปพูดมาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้ชาวบ้าน เขาพูดถึงปัญหารถติด ในเชิงวิชาการ ก็ไม่มีปัญญาคิดออกว่าจะพูดยังไง สุดท้ายบอกว่ารถติดมันก็ดีนะอย่างน้อยๆมีข้อดีก็คือถ้ารถติดแล้วมันจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ คือแทนที่จะคิดว่าจะแก้ยังไงในเมื่อรถมันติดเนี่ย มันไม่มีข้อดีนะคะรถติดอันหนึ่งก็คือผลาญน้ำมันน้ำมันแพงๆอย่างนี้ไม่มีใครอยากรถติด ในขณะที่รถติดเครื่องเนี่ยนะคะมันก็เผาน้ำมัน มันไม่ได้ติดแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แล้วมลภาวะมลพิษต่างๆก็พ่นออกมาทั้งท่อไอเสียนั่นนะคุณ คือเป็นนายกเนี่ยไม่ใช่นายกสมาคมตลกนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ จะพูดอะไรนะคะถ้าไม่มีปัญญาคิดก็ให้พวกคนใกล้ชิดเขาคิดให้ก็ได้ หรือว่าโง่ทั้งพวง นะคะหรือว่าโง่ทั้งพวงควายทั้งแก๊งเอาถามหน่อยมันทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้แปดปีมานี่ไม่เคยพัฒนาการพูด นอกจากไม่ได้พัฒนาการพูดแล้วเนี่ยนะครับสมองก็ไม่ได้พัฒนาถ้ามันมีการพัฒนามันจะต้องดีกว่านี้ คุณพูดออกมาได้ยังไงว่ารถติดมันก็ดีแล้วถ้ามันดีแล้วไปบอกให้ชัชชาติเขาแก้ทำไม ถูกแล้วปัญหารถติดมันเป็นปัญหาของผู้ว่ากทม แต่ระดับรัฐบาลไม่คิดจะทำหาอะไรเหรอคะ จะรอแต่ผู้ว่าแต่ถ้าเป็นผู้ว่าของตัวเองไม่เห็นเคยออกมาพูดผู้ว่าที่ตัวเองแต่งตั้งมานั่งแดกเงินเดือนภาษีเนี่ยนะคะตั้งสี่ตั้งตั้งตั้งสี่ห้าปีเนี่ยไม่เห็นเคยไปบอกให้เขาทำล่ะ ชัชชาติเนี่ยกกตยังไม่รับรองเลยโอ้โห ขนงานมาให้ซะ เขาอะก็ต้องพร้อมจะทำงานละค่ะเขาถึงได้ลงสมัคร แล้วเขาไม่จำเป็นต้องบอกคุณว่าเขาจะทำอะไร จับตาดูเขาให้ดีอันไหนดีก็เอาไปทำตาม อย่ามามัวแต่อย่ามามัวแต่หยิ่งทั้งๆที่โง่นะคะมันจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ส่วนริ้วล้อก็รีบออกมาจะผีผลามออกมาทำไม นโยบายที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยขอให้ทำให้ได้จริงเถอะ คือมึงต้องหันไปด่านายมึงนะคะ อยู่มาเนี่ยแปดปี ไม่เคยทำอะไรที่เป็นนโยบายตัวเองได้สำเร็จ ยกเว้นคนละครึ่งเรารักกันเราไม่ทิ้งกัน นะคะ อะไรพวกนี้ทำสำเร็จเพราะว่ามันเป็นการให้อย่างเดียวไม่ได้อะไรตอบแทน แล้วก็เป็นให้แบบที่ว่าตัวเองก็ไม่ต้องควักกระเป๋าหรือไม่ต้องเที่ยวไปหาเงินมานะคะพอจะให้ก็กู้เงินแค่นั้นเอง ไปเอาพานโรงหรือไปเอายามหน้าหมู่บ้านไหนมาเป็นก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้น นะคะไม่ต้องเอาถึงขนาดเป็นนายพลมาทำค่ะนะคะ นโยบายที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะกรุณาหันไปหานายคุณเลย ไอ้พวกที่มาบอกว่านโยบายพวกเนี้ยทำให้ได้ด้วยล่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเองนะคะตั้งแต่ปีการเลือกตั้งปีหกสองเอาแค่เนี้ยไม่ต้องเอายาวไปถึงปี ห้าเจ็ดหรอก นโยบายที่หาเสียงเอาไว้อะ ค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท ปริญญาตรีนะคะ สองหมื่น อาชีวะ หมื่นแปดพัน จะลดภาษีบุคคลธรรมดาอยู่ที่ ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายมึงทำได้หรือยัง นโยบายที่พูดที่พ่นออกมาทั้งหมดเนี่ยยังทำไม่ได้เลย แล้วจะมาอะไรกับผู้อันนี้เขาเป็นผู้ว่ากทมนะฮะเขาไม่ได้เป็นนายกเอาไว้ให้เขาเป็นนายกก่อนมึงค่อยมาแซะ ผู้ว่ากทมเขาทำงานนะฮะเดี๋ยวให้กูแซะเองกูเป็นคนกทม นะคะมึงไม่ต้องมายุ่ง และไอ้พวกปากหมาทั้งหลายที่ออกมานะคะไม่รู้จะเอาอะไรมาปกป้องนายเพราะปกป้องแม่งกันจนเหนื่อยจนหอบ นายก็ขยันโชว์โง่นะให้ต้องให้ลูกน้องเนี่ยนะต้องตากหน้าออกมา คอยพูดคอยอะไรเขา ไอ้ประเภทที่บอกว่าอย่ามาทำเป็นเก่งเลยอย่าปากดี แน่จริงอ่ะลงสมัครนายกสิเอาบอกให้นายนายมึงลาออกสิ มึงบอกไอ้ตู่ลาออกเลย นะคะเดี๋ยวมันจะมีคนไปสมัครให้เลือกเองมึงไม่ต้องห่วง เขาเป็นผู้ว่าวันนี้นะคะสี่ปีเขาทำดีเดี๋ยวถ้าเกิดเขาได้เป็นนายกขึ้นมาขอโทษนะคะมึงเอาหน้าไปมุดตูดหมูตูดหมาที่ไหนคะ จะมาท้าทายจะมาอะไรเนี่ยก็ดูศักยภาพตัวเองบ้าง อย่าขยันโชว์โง่นั่นเลยกูเหนื่อย กูเหนื่อยจะหนาจะด่าเข้าใจไหมคะ รำคาญ ขยันออกมาแซะกันโอ้โหชัชชาติเลือกตั้ง นะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยคะแนนก็ยังถือว่ายังแกว่งๆอยู่เลยวันจันทร์เนี่ย มาแล้ว เป็นผู้ว่าทำเอ่อทำไมรถยังติด เนี่ยฝนตกลงมาทำไมน้ำยังท่วมเอาไอ้ควาย มึงต้องไปถามอัศวินนู่น นะคะ อัศวินอยู่มาห้าปีมึงเคยถามเขาไหม ว่าทำไมน้ำมันยังท่วม ผู้ว่าอัศวินที่ลุงตู่ตั้งมาเนี่ย รวมทั้งรองผู้ว่านะคะอย่างสกลทีเนี่ยทำงานคู่กันมาสุดท้ายเนี่ยนะคะลาออก มาลงผู้ว่าแข่งกัน สรรหาคำอะไรมาให้ชัชชาติชัชชาติไม่ได้ให้ดิฉันสักบาทค่ะแต่ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าพวกมึงเนี่ยนะคะ ถึงได้บอกไงที่สลิมเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าไม่โง่จริงๆเป็นสลิมไม่ได้ไม่เหี้ยจริงๆเป็นสลิมไม่ได้จริงๆแหกตาดูบ้าง และไอ้ประเภทที่บอกว่า พอชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมนะคะจะชวนกันหนีย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะถามจริงๆค่ะมีค่ารถไหมเดี๋ยวกูจะให้รีบๆไปเลยค่ะ ถ้าพวกมึงออกจากกทมกันไปเมื่อไหร่นะคะกทมน้ำจะไม่ท่วมค่ะถึงท่วมก็รอระบายแป๊บเดียวค่ะไม่ต้องรอระบายแม่งข้ามคืนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะแผ่นดินมันสูงขึ้น ถ้าไม่มีพวกสลิม ไม่มีคนอย่างพวกมึงมานอนเป็นจระเข้ขวางคลองดิฉันบอกว่าจระเข้ก็ดีเกินไปพวกมึงเป็นตัวเหี้ยตัวตะกรวดขวางคลอง เห็นข่าวไหมฮะน้ำท่วมกทมเมื่อวันนั้นเนี่ย ที่บอกว่าน้ำมันเกิดท่วมเพราะว่าน้ำมันระบายไม่ทันเนื่องจากมีตัวเหี้ยไปขวางไอ้ไอ้ไอ้คลองอยู่ขวางท่อระบายน้ำอยู่ แล้วการที่น้ำท่วมเยอะๆนี่นะคะแสดงว่าตัวเหี้ยนี่แม่งโคตรเยอะ ตัวเหี้ยเป็นสัตว์สงวนนะคะแต่ไอ้พวกสลิ่มเนี่ยไม่ต้องไปสงวนค่ะ เจอที่ไหนเขี่ยทิ้งได้เลยค่ะบอกเลยโอ้โหอะไรกันนักกันหนาพวกมึง ในตอนที่ พวกตัวเองได้เป็นใหญ่มีอำนาจหน้าที่เนี่ย เห็นดีเห็นงามกันไปหมดแหมต้องให้เวลาเขา นู่นนี่นั่นอย่างน้อยเขาไม่โกงไม่กินมึงรู้ได้ยังไง ไอ้ไม่โกงไม่กินเนี่ยนะเป็นกูกูพูดได้ รู้ได้ยังไงแล้วทำไมต้องเป็นฝ่ายนี้ถึงจะโกงกินเป็นพวกมึงโกงกินไม่เป็นพวกมึงแดกไม่เป็นเหรอคะ เอาอะไรมาพูด สลิมตาสว่างเยอะแยะวันเนี้ย ดิฉันเจอกับตัวเองเลย เขาบอกว่าเขาเห็นไอ้พวกสลิมพวกนี้มันโพสเนี่ยเขาเนี่ยอายแทน เขาอับอายมากที่เคยเป็นสลิม เมื่อคืนดิฉันฟัง คุณโทนี่ในคลับเฮาส์ มีมีคนหนึ่งอะนะคะบอกว่า เข้ามาพูดคุย มีโอกาสได้ คุยกับคุณทักษิณ บอกว่าที่อยากจะมาพูดเนี่ยนะคะก็คือต้องการที่จะขอโทษคุณทักษิณที่เคยเป็นสลิมมาก่อน ตบมือให้ค่ะ มากันเยอะๆค่ะ คุณไม่ผิดนะคะคุณไม่รู้แต่ไอ้พวกที่รู้รู้รู้ดักดานนั่งอยู่ตรงเนี้ย นะคะจากตัวพูดง่ายๆว่าจากตะกรวดเป็นเหี้ยนะคะตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องสุดท้ายไม่รู้จะทำหาอะไรก็ ฟ้อง คือปรินาอีกคนหนึ่งค่ะที่ออกมาฟาดเรื่องนี้ตามด้วยแลมโบ้ นะคะแล้วก็ส่วนโจนูโวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์อ่ะไม่ได้เป็นคนโพสต์ก็แล้วไป แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหนีตรงนี้ละค่ะนะคะเพียงแต่แบบว่าพอกระแสคนมันมาเยอะๆจริงๆเนี่ยนะคะก็คงจะรู้สึกอายเหมือนอย่างที่ดิฉันพูดถึงไอ้เกลือวันเดอร์ นะคะที่บอกว่า ผมก็ไม่อะไรหรอกแต่ก่อนหน้านั้นมึงขึ้นเวทีเชียร์สกลทีใช่ไหมคะ แล้วมึงก็เป็นคนที่ขึ้นเวทีกปปสบอกว่าจะสร้างรถไฟความเร็วสูงไปทำหาอะไรไปเดี๋ยวจีนเขาจะสร้างให้เลยอีโง่ กูไม่ต้องการที่จะเป็นหนี้ รถไฟความเร็วสูงเอาไว้มาขนผักเหรอก็ใช่ไง มึงไม่รู้เหรอทุกวันเนี่ยนะคะเขาขนผักจากเมืองจีนเนี่ย มาขายอยู่ที่เมียนมานะคะหรือมาขายที่หลายๆหลายๆประเทศ ไฟดับไปแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียว ยังอยู่กันนะคะต่อเลยค่ะนะคะเมื่อสักครู่พอดีไฟดับ คือดิฉันก็งงกับตรรกะของไอ้คนพวกนี้อะค่ะนะคะเวลาที่เป็นพวกของตัวเองทำเหี้ยทำหาอะไรแม่งก็เฉย แล้วก็บอกว่ารักชาติน้ำลายไหลน้ำหูน้ำตาแตก นะคะ ตอนที่คุณชัชชาติเขาเลือกตั้ง แล้วก็มีคนไปเลือกเขาเยอะๆเนี่ยเป็นล้านๆเนี่ยก็คือตกใจ ไอ้เชี่ย มันทำไมต้องได้เยอะขนาดนี้ บางคนก็ออกว่าออกมาทำเป็นแบบแสดงความยินดีสุดท้ายก็ตบท้ายบอกว่าแต่ต้องระวังนะ ถ้ายังคงไม่ ปกป้องนู่นนี่นั่นแล้วก็พวกเราจะออกมาคือพวกเราตอนนี้ช่วยเช็คเสียงให้กูหน่อยได้ไหมว่า คือสัญญาณแย่มากค่ะเพื่อนๆครับเพราะว่ากรุงเทพเมื่อสักครู่นี้ฝนตกหนักมากเลย สัญญาณอะไรก็เมื่อกี้ไฟดับด้วยนะคะอ่ะขอถามนิดนึงค่ะว่าสัญญาณยังคงปกติไหมยังดูได้เหมือนเดิมไหมคะ ถ้าดูได้เหมือนเดิมนะคะก็โอเคค่ะนะคะใช่เขาขนไปขายที่ลาวค่ะแล้วยังไงคะทางลาวเนี่ยนะคะก็ขนข้ามแดนมาขายมึงนั่นแหละค่ะ เพราะอะไรเกษตรกรในวันนี้นะคะถึงต้องเอาพืชผลการเกษตรของตัวเองเนี่ยคะมาเทบนถนนเอาไปทิ้งมันขายไม่ได้ อายเขาไหมไอคนที่มันบอกนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งสร้างรถไฟความเร็วสูงจนกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยดินลูกรังจะหมดประเทศ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีคนเอาภาพมันไปนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นอีกควาย จริงๆแล้วเนี่ยรู้ทั้งรู้ แล้วดิฉันอยากจะบอกว่ารถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้มันเป็นความคิดของคุณชัชชาติที่เขาเคยคิดจะทำไทยแลนด์สองพันยี่สิบซึ่งถ้าตอนนั้นให้เขาทำ ไม่มีการรัฐประหารกรุงเทพจะน้ำไม่ท่วมค่ะ เพราะเขามีการเขาทำบริหารจัดการน้ำแล้วก็จะสร้างรถไฟความเร็วสูงความเจริญแบบนี้แบบก้าวกระโดดขณะที่ประเทศในเพื่อนเพื่อนประเทศในอาเซียนเนี่ยเขากลัวเลยนะคะ แต่สลิ่มมันไม่ให้ทำค่ะ มึงต้องการจะอยู่อย่างนี้มึงก็เอาเถอะค่ะมึงยังต้องคงนั่งรถเมล์ที่พื้นยังเป็นไม้กระดานก็กูก็โอเคกับมึงละค่ะ นะคะ งงงงกับอีคนพวกนี้มากๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ สัญญาณไฟดับนะคะ อินเทอร์เน็ตก็ถูกตัดอูนู่นนี่นั่น นี่คงไม่ใช่มาอะไรดิฉันนะฮะ <laughs> ดิฉันไม่ได้อะไรนะฮะฉันไม่ได้ด่า